อันนี้ท่อนะ ท่อส้วมนะครับ ท่อส้วม ท่อทางออกส้วมนะ โอเค ไม่โอเค ยังไม่ถึงเอาเอายังไม่ถึงกลางถังประมาณสัก อ่าฟุตหนึ่ง เดี๋ยวจะดูว่าตรงนั้นได้ป่ะโอเคไปตามมา อืม อ่าประมาณคืบหนึ่งอยู่ตรงนี้ เห็นปะอ่ะพอเราเมื่อกี้เราอยู่กล้องอยู่ตรงนี้ผมถอนกล้องมาตรงนี้ อยู่ตรงนี้อืม ขอเมจิกหน่อย โอเค เรียบร้อย ครับผม จากวิดีโอนะครับนี่นะก็คือพื้นเก่านะครับอยู่บนฝาบ่อนะโดยที่เททับพื้นเลยแล้วก็ผูกเหล็กบนฝาบ่อเลยนะครับไม่มีการ เจาะอะไรไว้ให้รอให้เลยนะเทพื้นผูกเหล็กเรียบร้อยเหล็กเส้นเมื่อวานนี้อยู่ไหน อืมเป็นไหนล่ะ ไม่เป็นไร อ่าฮะก็คืออยู่
แค่เก็บใส่กระสอบไปแล้วมั้ง
อ่าเก็บใส่กระสอบไปละ นะครับไม่เป็นไรก็นะตอนนี้เราก็แก้ไขไปแล้วนะครับ
นี่เหรอใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเหล็กเส้นผูกเหล็กไว้เลยบนฝาถังเลย นะครับก็คือไม่มีการเปิดนะตั้งแต่โครงการและเทเทพื้นทับเลยนะครับอืมโอเค เดี๋ยวเราก็ตอนนี้เราก็กำลังเจาะเดินท่ออากาศ นะครับไป
เพราะท่ออากาศเก่า
เพราะท่ออากาศเก่าเนี่ยมันตัน
ตัน
นะครับท่อถังเก่าตัน นะครับโอเค เรียบร้อยครับ สแกนหาถังส้วม นะครับเชื่อได้ครับ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก แปด แก้ท่อตันช่างเอยินดีให้บริการโอเค